รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวิถีมุสลิมครับ วันนี้นะครับรายการวิถีมุสลิมนำเสนอประเด็นหัวข้อการขัดเกลาและพัฒนาจิตใจครับ คุณผู้ชมครับอิหม่ามและจิตสำนึกนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของพี่น้องมุสลิมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แน่นอนนะครับว่าสังคมที่ดีพวกเราก็จะต้องมีอิหม่ามที่แข็งแรง มีจิตสำนึกที่ดี แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ เราต้องรู้จักยับยั้งอารมณ์ความต้องการของเราในด้านต่างๆ ที่จะนำพาให้เราไปสู่หายนะ และทำให้สังคมเสื่อมโทรมได้ครับ การขัดเกลาตัวเอง หรือการยกระดับจิตใจให้สูงส่ง หมายถึงการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงจริยธรรม ความประพฤติ และศีลธรรมของตนให้ดีขึ้น การพยายามสร้างสรรค์ และพัฒนาบุคลิกของตน ให้เปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดี เป็นการขจัดอีโก้ที่ไม่ดีให้ออกไปจากตนเอง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีม อัลลอฮุมมะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมมะฟตะฮอะลัยนาฮิกมะตะกะวันชุรอะลัยนามินคอซาอินิบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมรเราะฮิมีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอแนะนำตัวนะครับอาจารย์ก็ดร.มุฮัมมัดเนสและนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตร แล้วก็เป็นประธานหลักสูตรของสาขาอิสลามศึกษานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏ YALA นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ ประจำหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรปริญญาโทกับการสอนอิสลามศึกษานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในหัวข้อในวันนี้ที่จะพูดก็คือในหัวข้อ อุควะห์รอมฎอนนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ วาญิบนะครับหรือว่าได้ ตกหนักได้ สั่งใช้ให้กับประชาชาตินะครับทั้งก่อนหน้านี้และก็ประชาชาตินี้นะครับให้ ถือศีลอดนะครับ ที่ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับอายะห์ที่183นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนนะครับ โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย กุติบะอะลัยกุมุสซิยามนะครับแท้จริงเรากุติบะอะลัยกุมุสซิยามเราได้ตกหนักวาญิบให้กับท่านทั้งหลาย ครับก็คือการถือศีลอด กามากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมเสมือนดังที่เราได้ ตกหนักหรือว่าวาญิบให้กับ ประชาชาติก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ละอัลละกุมตัตตะกูน นะครับก่อนหน้าเจ้ามานี้นะครับละอัลละกุมตัตตะกูนนะครับเพื่อที่ เจ้าทั้งหลายจะได้เป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นในหลักการอันนี้นะครับเราจะเห็นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ ตั้งเป้าหมายสูงสุดให้กับคนที่ถือศีลอดเอาไว้ก็คือจะต้องมีตักวานะครับก็คือตักวัลลอฮ์นะครับละอัลละกุมตัตตะกูนนะครับนั่นหมายถึงว่าเราทุกคนเมื่อเข้ามาอยู่ในโรงเรียนของรอมฎอนแล้วเนี่ย เราเข้ามาอยู่ในโรงเรียนของรอมฎอน ในระยะเวลา12เดือนเนี่ยเราเข้ามาแค่1เดือนเท่านั้นเองนะครับที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เราเข้ามาในโรงเรียนของรอมฎอนแค่1เดือนเนี่ย เพียงพอแล้วที่จะ mewarnai kerohanian นะครับเพื่อที่จะมาเป็น pengaruh นะครับเป็นเขาเรียกว่ามีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณของเราที่เราจะใช้ในอีก11เดือนต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ จะเน้นหนักนะครับขอพูดในเรื่องของ ผลที่เกิดขึ้นนะครับอุคูวะห์ นะครับอุคูวะห์ที่เกิดจากรอมฎอนนะครับหรือว่ารอมฎอนที่ส่งผลต่อความเป็นอุคูวะห์ในรอมฎอน เราทราบดีอยู่แล้วว่าการที่เราถือศีลอดนั้นทำให้เรามีจิตสำนึกทำให้มีความรู้สึก ทุกชนชั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนร่ำรวยหรือว่าคนยากจนเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่า ทุกคน มีความหิวโหยเหมือนกันไม่ว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐีหรือว่าเป็นคนยากจนก็ตามนะครับฮิกมะห์ที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เรามีความรู้สึก นึกถึงต่อพี่น้องของเราที่เขาหิวโหยแล้วก็ ความเป็นพี่น้องมันก็จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าพี่น้องคนนั้นจะอยู่ในต่างประเทศณตอนนี้เราจะทราบดีอยู่แล้วว่าพี่น้องของเราที่อยู่ในต่างประเทศ เช่น ปาเลสไตน์นะครับพี่น้องที่เราปาเลสไตน์นะครับซึ่งในช่วงหลังๆนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าพี่น้องปาเลสไตน์ของเรานั้น ตอนนี้กำลังหิวโหยอาหารนะครับขาดแคลนเพราะว่าได้รับอยู่ในภาวะสงครามนั่นเองนะครับอันนี้ความรู้สึกความเป็นพี่น้องอันนี้ความรู้สึกเจ็บปวดอันนี้ก็จะ มีความรู้สึกที่อยากที่จะ เผื่อแผ่ต่อสังคมต่อชุมชนนะครับ ดังนั้นชัดเจนนะครับว่าการถือศีลอดนี้ มันมีผลนะครับอย่างมากนะครับต่อ จิตวิญญาณความเป็น มนุษยธรรมในเรื่องของการเผื่อแผ่นะครับการเผื่อแผ่การนึกถึงคนอื่นนะครับการให้เกียรติซึ่งกันและกันในสังคมนะครับ นึกถึงความสันติภาพในสังคมเนื่องจากว่าการถือศีลอดนี้ มันนำไปสู่ในเรื่องของ บุคลิกด้วยนะครับ เมื่อมนุษย์นั้น เกิด การ ตัรบียะห์ได้รับการตัรบียะห์จากอัลลอฮ์หรือว่าที่เราก็เรียกว่าวิทยาลัยรอมฎอน1 เดือนเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเรานั้นมีความอ่อนโยนมากขึ้นนะครับ มีความอ่อนโยนมากขึ้นนึกถึงใจเขาใจเรานะครับนึกถึง ความ ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าตัวของเขาเองนะครับ ฉะนั้น การถือศีลอดนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าทำให้ เป็น morality ของมนุษย์เนี่ยจะดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นการรักษา ในเรื่องของจิตวิญญาณและก็ในเรื่องของ สังคมไปด้วยนะครับมีการเผื่อแผ่นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับคนอื่นนะครับ ให้ความเคารพนะครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมแบบพหุวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เกิดความสันติสุขในที่สุดนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับในยุคปัจจุบันนี้ก็ มีเยาวชนหลายคนนะครับที่หลงผิดนะครับ ในขณะที่เขาไม่ได้ถือศีลอดหรือว่าอยู่นอกเดือนรอมฎอนนั้นนะครับเขา ใช้ความรุนแรงนะครับจนกระทั่งเขาไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ปกติ บนโลกใบนี้นะครับจนก็ต้อง มีความจำเป็นจะต้องจำกัดสถานที่นั่นก็คือจะต้องเอาเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกตารางนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ใช้ในเรื่องของ philosophy ของการถือศีลอดนั่นเองนะครับ ตรงนี้อาจารย์ตัวของผมมีทัศนะว่า จริงๆแล้วชีวิตของคนนี่คือการถือศีลอด เนื่องจากว่าเราต้องอยู่ในภาวะแห่งการอดทนอดกลั้นนะครับเพื่อให้เกิดความสันติสุขในสังคมต่อคนอื่นและก็ตัวของเราเองนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากว่ามนุษย์ ไม่มีความอดทนแม้กระทั่งเสี้ยวนาทีเดียวเนี่ย มนุษย์ก็จะไม่มีความเป็นสถานะของความมีเกียรติในทัศนะของมนุษย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของการถือศีลอดก็คือเบรกนะครับ มันสามารถที่จะมาเบรกตัวของบุคคลนะครับไม่ให้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมนะครับ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เรา 11 เดือนหลังจากที่เราได้ถือศีลอดไปแล้วเนี่ย เราได้รับบทเรียนตรงนี้นะครับจากเดือนรอมฎอนเนี่ยเพื่อนำพาไปในเรื่องของการเบรกนับซูหรือว่าอารมณ์ของเราให้อยู่ในครรลองของธรรมนะครับไม่กระทำในสิ่งที่ผิดหรือว่าสิ่งที่ทำให้ ตุบซิดูฟินอัลในสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายบนหน้าแผ่นดินนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า เอฟเฟกต์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อสังคมต่อชุมชนโดยรวมนะครับที่จะเกิดขึ้นให้กับสังคมนะครับสำหรับคนที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ บ่อยครั้งนะครับที่เราเห็นข่าวนะครับที่เกิดขึ้น ในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในตอนนี้เราทราบดีอยู่แล้วนะครับพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์นะครับ เราถอดบทเรียนอะไรได้บ้างจากพี่น้องปาเลสไตน์นะครับ เราถอดบทเรียนในเรื่องของความเป็นอุคุวะอิสลามียะห์นะครับในเรื่องของความ เป็นพี่น้องนะครับในศาสนาเดียวกันนะครับ อันนี้เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะว่าศาสนาอิสลามอย่างเดียวนะครับ ทุกคนที่หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับเพราะว่า อัลลอฮ์สั่งส่งท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นมาบนโลกนี้นะครับ ไม่ใช่เพื่ออื่นใดนะครับ นอกจากเพื่อเราะห์มะตัลลิลอาลามีนนะครับดังนั้นการใช้ชีวิตบนโลกนี้นะเราก็ต้องเผื่อแผ่นะครับแผ่เมตตานะครับกับคนทุกคนนะครับไม่ว่าเขาจะ นับถือศาสนาใดก็ตามนะครับไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาอิสลามหรือไม่อิสลามก็ตามนะครับ เราถอดบทเรียนอะไรได้บ้างครับจากเหตุการณ์ปาเลสไตน์นะครับ เราได้เห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องทำให้เรามีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับในเรื่องของความรู้สึกนะครับเพราะว่าอิสลามได้สอนว่ามุสลิมนั้นเปรียบเสมือนกับเรือนร่างเดียวกันนะครับ เมื่อพี่น้องของเราเกิดความเจ็บป่วยหรือว่า เกิดปัญหาอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องมีความรู้สึกเจ็บปวดตามไปด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราขอดุอานะครับขอดุอา นอกจากเราขอดุอาแล้วยังมีอีกไหมที่เราสามารถทำได้นะครับนั่นก็คือ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะช่วยเหลือได้นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศนะครับหรือว่าพี่น้องของเราที่อยู่ในทั่วโลกนะครับให้เกิดความสันติสุขและก็อยู่อย่างมีความสุขได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าการถือศีลอดรอมฎอนเนี่ยทำให้เราได้เกิดการตะฟักกุรหรือว่าเราเกิดการ มีการมุฮาซะบะห์นะครับนึกถึงพี่น้องของเรานะครับแล้วเราย้อนกลับมาดูปัญหาชีวิตของเรา เราถอดบทเรียนได้ตรงนี้ว่าชีวิตที่เราโดนทดสอบอยู่ในโลกปัจจุบันณชีวิตของเราหรือว่าที่บ้านเราเนี่ยเล็กน้อยมากนะครับเมื่อเรามองเห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องของเราในต่างประเทศนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2นะอัลลอฮ์สั่งใช้ให้เรา เตรียมพร้อมในทุกด้านนะครับ ในเรื่องของ ที่ดังที่อัลลอฮ์ได้สั่งใช้เราในซูเราะห์อัลอันฟาลนะครับอายะห์ที่60นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอุอิดดุละฮุมมัสตะฏอตุมมินกุวะห์นะครับ ฉะนั้นถ้าดูตรงนี้ก็คือมัสตะฏอตุมมินกุวะห์นะครับให้มุสลิมของเรานั้นเตรียมตัวในทุกเรื่องในทุกด้านนะครับด้านความเข้มแข็งทั้งด้าน ทหารสังคมเศรษฐกิจการเมืองในทุกด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษานะครับเป็นต้น แบบเป็นต้นหลักฐานสำคัญนะครับที่จะทำให้มุสลิมเรานี่เกิดความเข้มแข็งนะครับและก็เป็นมุสลิมที่ไม่ได้รับการ ทำลายล้างจากชนชาติอื่นนะครับนี่คือสิ่งที่เรานำมาถอดบทเรียนใช้กับสังคมของเรานะครับให้เกิดความสันติสุขนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับด้วย ฮิกมะห์ของรอมฎอนนี้นะครับ เรา จะต้องนำเอาปรัชญาจากการถือศีลอดเนี่ย ว่าที่จริงแล้วชีวิตคือการถือศีลอด ชีวิตคือการอดทน ใครที่มีความอดทนสูงคนนั้นจะได้รับความสำเร็จสูงนะครับ ดังนั้นนะครับ ขอสรุปตรงนี้สั้นๆว่าชีวิตนะครับ ก็คือการถือศีลอดดีๆนี่เองนะครับ เมื่อไรที่บุคคลคนนั้นไม่เอาปรัชญาในการถือศีลอดมาดำเนินชีวิต เขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นมนุษย์ที่สูงส่งได้นะครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบหรือว่าเป็นมนุษย์สูงส่งได้นะครับเพราะฉะนั้น เรา จะต้อง มีความอดทนอดกลั้นนะครับในทุกเรื่องนะครับในเรื่องของ สัมมาอาชีพในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตและก็การตะวักกัลมอบหมายต่ออัลลอฮ์การยะกีนต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของอะกีดะห์และก็การปฏิบัติตัวที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามนะครับสุดท้ายนี้นะครับตัวของ อาจารย์เองนะครับก็ขอจบการ พูดคุยนะครับในหัวข้อนี้นะครับแต่เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มนุษย์ผู้ลืมเลือนหรือหลับไหลต่างทราบดีว่าการงานและความประพฤติของตนในแง่ของความเจริญผาสุกและความตกต่ำต่างมีผลโดยตรงกับโลกนี้และโลกหน้าด้วยเหตุนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพัฒนาจิตใจให้มีความสูงส่งและออกห่างจากอำนาจไฟต่ำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หรือออกห่างจากความต้องการอันเป็นพลังของเดรัจฉานให้มากที่สุดซึ่งในเชิงของวิชาการเรียกว่าการขัดเกลาและการต่อสู้กับจิตไฟต่ำของตนเนื่องจากการขัดเกลาหรือการยกระดับจิตใจนั้นเป็นสาเหตุทำให้มนุษย์รู้จักตนเองเป็นการขจัดและปัดเป่าฝุ่นแห่งความลืมเลือนความเผลอเรอและความหลับไหลที่ติดปิดบังสายตาให้สะอาดหมดจดเอาละครับช่วงนี้นะครับเราจะไปพบกับช่วงสนทนาวิถีอิสลามกันต่อเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มาพบกับช่วงสนทนาวิถีอิสลามนะครับเช่นเคยครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรของเรานะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นทางด้านของอาจารย์ดร.มูฮัมหมัดเนสาและนะครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยในประเด็นหัวข้ออุกุวะรอมฎอนนะครับหรือการพูดถึงสันติภาพการขัดเกลา การสร้างสังคมพื้นฐานของอิสลามครับซึ่งตอนนี้อาจารย์ดร.อยู่กับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม <laughs> เดี๋ยวคำถามแรกอาจารย์ต้องถามอาจารย์อย่างนี้ครับว่า พลังอิหม่ามและพลังของจิตวิญญาณเราเนี่ยมันสำคัญอย่างไรในการใช้ชีวิตในสังคมครับอาจารย์
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยต้องอยู่ในเรื่องของจิตวิญญาณอยู่ตลอดเวลานะครับเรามี2มิตินะครับมิติที่สำคัญที่สุดก็คือมิติของจิตวิญญาณนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้ทานข้าวนะเราก็ยัง
ครับ
อาจจะเดินอยู่ได้นะครับมีแรงบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มีจิตวิญญาณไม่มีกำลังใจแม้กระทั่งเพียงนาทีเดียวเนี่ย เราก็คงจะเคลื่อนไหวชีวิตต่อไม่ได้นะครับนั่นคือความสำคัญของจิตวิญญาณที่จะเคลื่อนไหวหรือว่า motive แล้วก็สิ่งที่มาเคลื่อนมาขับเคลื่อนตัวของเรานะครับสิ่งที่เป็น motivation หรือว่าสิ่งเร้าภายนอกที่เป็น intrinsic แล้วก็ extrinsic สิ่งที่มาเร้าให้เราเกิดกำลังใจเนี่ยมันมีจากภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ
อืม
ทีนี้ในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องของ intrinsic หรือว่าเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกภายในที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้มันก็เกิดขึ้นในเรื่องของคนที่มีจิตวิญญาณในเรื่องของศาสนา
อืม ครับ
ดังนั้นการถือศีลอดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะสร้างจิตวิญญาณให้เกิดความเข้มแข็งในการต่อสู้ในเรื่องของการประกอบอาชีพการดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้รับความสำเร็จต่อไปครับ
ครับอาจารย์ครับถามอย่างนี้ครับว่าการถือศีลอดเนี่ย โอเคแหละมุสลิมเราอาจจะเข้าใจดีในบริบทแต่ว่าต่างศาสนิกเนี่ยบางทีก็อาจจะเข้าใจว่าการถือศีลอดก็คือว่าการที่มุสลิมไม่กินน้ำไม่กินอาหาร
ครับ
แต่บางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การสำรวมการให้เกียรติผู้อื่นมันสำคัญไม่ได้น้อยไปกว่าการ อดอาหารเลยของอิสลามตัวนี้ยังไงพระอาจารย์
ครับจริงๆแล้วปรัชญาหรือว่า philosophy ของการใช้ชีวิตของเราก็คือการถือศีลอดนั่นเอง
ครับ
นั่นคือการรู้สึกมีความอดทนอดกลั้นนะครับในสิ่งที่เราไม่พอใจในสิ่งที่เราไม่ชอบ
อืม ครับ
ในสิ่งที่เราไม่สบกับอารมณ์ของเราเพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตร่วมกันถึงแม้ว่าเราจะนับถือศาสนาใดก็ตามเนี่ยในเรื่องของการอดทนอดกลั้นการให้เกียรติกันการเคารพสิทธิของผู้อื่นนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ว่าเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ที่เราจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
บทเรียนหรือว่าที่เราได้ถอดบทเรียนออกมาจากการถือศีลอดเนี่ยก็คือ จะต้องมีความรัก กับคนทุกคนนะครับบนโลกนี้ถึงแม้ว่าเขาจะนับถือศาสนาใดก็ตาม
อืม ครับ
ที่เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ต่างประเทศก็ดีหรือว่าในสังคมบ้านเราก็ดีเนี่ยอาจารย์คิดว่า มุมมองของอาจารย์ที่จะมองว่าอะไรที่จะสามารถทำให้เกิดสันติภาพได้กับสังคมลักษณะแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
คิดว่าความเมตตานะครับความเมตตาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยถ้าเรามองในมุมมองของปรัชญาชีวิต
ครับ
ทางโลกในโลกหน้าเลยคืออิสลามสอนว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าสวรรค์ของพระองค์เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเราต้องมองมนุษย์ทุกคนเนี่ย เขาก็เป็นคนหนึ่งที่จะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์นะครับเรานับถือศาสนาของเราเราไม่ได้มองว่าเราเป็นคนเดียวที่จะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์
ครับ
นั่นหมายถึงว่าทุกคนที่ยังไม่สิ้นชีวิตเนี่ย ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เขายังมีสิทธิ์ที่จะได้รับให้เกียรติจากผู้อื่นเพราะว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้นะครับเราจะ
ครับ
วันนี้นะเรารู้สึกว่าเรา อาจจะอยู่ในสถานะที่ดีกว่าคนอื่นนะครับแต่สักวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในสถานะของพระองค์ที่ดีกว่าเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการก็สื่อสารคำสอนของศาสนาอิสลามด้วยความสันติสุขนะครับเพื่อที่จะเผยแผ่คำสอนศาสนาอย่างสันติสุขนะครับแล้วก็ให้นึกว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ในสวรรค์ของพระองค์ทุกคนเท่าเทียมกันครับ
อืมครับผมอาจารย์ครับในศาสนาอิสลามเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการหักห้ามใจเรื่องของนับซูเนี่ยอาจารย์คิดว่ามัน สำคัญ กับช่วงของเดือนรอมฎอนมากน้อยเพียงใดครับอาจารย์
อาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็เป็นหลักเป็นปอยของชีวิตในการดำเนินชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้าเลยนะครับ
ทุกคนย่อมมีความต้องการนะอาจารย์นะ
ใช่ทุก
แต่ว่าการหักห้ามนี้เป็นอะไรที่ยากมากเลยอาจารย์
คนมีความต้องการใช่เป็นการหักห้ามเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากเลย
ครับ
วันนั้นเราเปรียบเสมือนกับรถคันหนึ่งที่ไม่มีถ้าหากว่าเขาเกิดเบรกแตกขึ้นมา
ครับ
ขับรถไปแล้วก็เกิดเบรกแตกเบรกเหยียบแล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกแล้วก็ไม่ทำงานแล้วก็เกิดเบรกแตกขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นเรานึกภาพไม่ออกว่าจะเกิดอุบัติเหตุการสูญเสียอะไรอย่างไร
อืม ครับ
ชีวิตก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าชีวิตก็คือ philosophy ของการถือศีลอดหรือว่านัยยะสำคัญของการถือศีลอดก็คือการหักห้ามใจการที่จะให้ตัวเองอยู่บนโลกนี้ได้อย่างสันติสุขอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างสันติสุขก็คืออันนั้นคือคำสอนที่ลึกๆนะครับของการถือศีลอด
ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับ ในมุมมองของ การเป็นผู้ปกครองเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยในช่วงของเดือนศีลอดเนี่ยลูกเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย พ่อแม่ควรจะมีการชักนำลูกอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเนี่ย เรามีสิ่งเร้าเยอะนะเดี๋ยวนี้ในยุคปัจจุบันในเยาวชนของเราอะไรต่างๆเนี่ย
ครับครับ อืม ครับ
พ่อแม่ก็เองก็ต้องมีความอดทนในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะครับก็
อืม
philosophy ของการถือศีลอดนั่นแหละเช่นกันนะครับบางครั้งเราใช้ความรุนแรงไม่ได้เนื่องจากว่าลูกเด็กยุคสมัยนี้เขาอยู่กับเทคโนโลยี
ครับ อืมอันนี้สำคัญครับ
นะครับ แล้วก็เขาเกิดความเครียดอยู่กับโทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะถอดบทเรียนให้กับลูกของเราให้เขามีในเรื่องของความอดทนอดกลั้นนะครับเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้จะมีเขาเรียกว่าสมาธิสั้นมากขึ้นอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับเทคโนโลยี
ครับครับ <laughs> ครับ
ทำให้เกิดเรื่องของสมาธิสั้นนะครับ
อืม
เพราะเราทำอย่างไรเช่นในเรื่องของการวางแผนโปรแกรมว่าตื่นเช้ามาต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยเราจะต้องตกลงกับเขาก่อนนะครับ
อืมครับ
ถ้าเราไม่ตกลงกับเขาเนี่ยเราจะไปบังคับเขาเนี่ย จะไม่ค่อยสำเร็จนะครับแต่ถ้าหากว่าเราตกลงไปก่อนว่าเดี๋ยวให้เวลาตรงนี้5นาทีนะพรุ่งนี้ลูกจะทำตื่นทีเท่าไหร่ทำอะไรแปรงฟัน
อืม อืม อืม
ล้างหน้าอาบน้ำทีเท่าไหร่ไปโรงเรียนทีเท่าไหร่นะแล้วก็ตกลงไว้ว่าเล่นโทรศัพท์วันละกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีครับ
อื ม ครับอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ทางด้านของอาจารย์ในนามตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับได้ฝากสารไปถึงพี่น้องมุสลิมของเราในช่วงของเดือนรอมฎอนด้วยครับว่า อยากจะให้เป็นไปในทิศทางใดครับอาจารย์
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ ในนามของสาขาอิสลามศึกษานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏ YALA นะครับคณะครุศาสตร์ของเรานะครับก็ขอฝากนะครับกับท่านผู้ชมและก็ท่านพี่น้องทุกท่านนะครับว่าเราใช้ช่วงระยะเวลาของรอมฎอนนี้ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดนะครับด้วยการวางแผนเวลานะครับว่าวันนี้ ในระยะเวลาในแบ่งเป็น3 section นะ section ที่1 10 วันแรกเราจะอ่านอัลกุรอานจบสักกี่ยุซนะครับเราทำงานโอเคทุกคนก็ทำงานนะครับทุกคนอาจจะต้องทำงานเหมือนกันนะครับเราแบ่งเวลาว่าวันหนึ่งเราอ่านอัลกุรอานในช่วงไหนนะครับเราจะต้องตั้ง target เอาไว้นะครับถ้าเราไม่ตั้ง target เนี่ย กิจกรรมอื่นๆก็จะนำพาเราไป ทำให้เราไม่ถึงจุดมุ่งหมายที่เราได้วางไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับแล้วก็ให้สลามัตเบิร์ดกัวซานะครับทุกคนนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับรักษาสุขภาพนะครับในเรื่องของการถือศีลอดนะครับ ครับ
โอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับ เนื้อหาของเดือนรอมฎอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมว่ารายการของผมก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายนะครับช่วงนี้เราก็ใช้เวลาไปเยอะมากนะอาจารย์ยังมีอีกหลายประเด็นที่อยากพูดคุยนะครับแต่ว่าด้วยเวลาที่น้อยนิดนะครับก็ทำให้เราต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็นี่ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของอาจารย์ดร.มูฮัมหมัดเนสาและมานะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับแล้วหวังอย่างยิ่งว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในประเด็นต่อไปครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ยินดีครับยินดีครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีมุสลิมกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมพร้อมด้วยทีมงานนะครับต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ